สิงคโปร์ประเทศเกาะเล็กๆที่มีประชากรไม่ถึง หก ล้านคน ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติ ใช้เวลาสร้างชาติไม่กี่สิบปีภายในคนรุ่นเดียว สามารถทะยานขึ้นสู่ประเทศที่มีเศรษฐกิจเทียบเท่ากับประเทศที่พัฒนาแล้ว และเป็นประเทศเดียวในเอเชียที่ติด หนึ่งในสิบ ของดัชนีนวัตกรรมโลกมาโดยตลอด นับตั้งแต่มีการจัดทำมาเมื่อปี สองพันเจ็ด สิงคโปร์ทำได้อย่างไร หนึ่งในกุญแจที่สำคัญอยู่ที่วิสัยทัศน์และการให้ความสำคัญกับอนาคตศึกษา สิงคโปร์ได้กลายเป็นรัฐอิสระที่มีเอกราชเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หลังจากที่แยกตัวออกจากสหพันธรัฐมาเลเซีย แต่ที่จริงต้องบอกว่าถูกขับออกมาจะถูกต้องกว่า หลังจากที่อยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ สิงคโปร์ได้รวมเข้ากับมาเลเซียเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม แต่ว่าความแตกต่างทางนโยบาย การเมือง เศรษฐกิจ แล้วก็เชื้อชาติ ทำให้ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่น แล้วก็เกิดความรุนแรงระหว่างเชื้อชาติ จนในที่สุด ตวนกูอับดุลเลาะห์มานก็ตัดสินใจขับสิงคโปร์ออกจากสหพันธรัฐมาเลเซีย หากถามว่าสิงคโปร์อยากแยกตัวออกมาหรือไม่ในตอนนั้น คำตอบน่าจะอยู่ที่การแถลงข่าวของลีกวนยูผู้นำสิงคโปร์ที่ถึงกับร่ำไห้และขอให้หยุดการแถลงข่าวลงชั่วขณะ
Would you mind if we stop for a while?
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น นั่นก็เพราะว่าในตอนนั้นลีกวนยูตระหนักดีนะครับว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติที่มีมูลค่าอะไรเลย แถมเป็นเกาะเล็กๆ จากนี้ไปจะอยู่รอดอย่างไร แต่ว่านี่คือจุดเปลี่ยนของสิงคโปร์ที่ทำให้สิงคโปร์มาถึงจุดที่เป็นอยู่ในปัจจุบันได้ ไม่นานหลังจากการแยกตัวออกจากมาเลเซีย ลีกวนยูได้กล่าวในสุนทรพจน์ในงานงานหนึ่ง ซึ่งก็ได้ถูกนำมาอ้างอิงเสมอ และเหมือนกับเป็นการปักหมุดนโยบายการพัฒนาประเทศของสิงคโปร์ โดยมีใจความที่มักจะมีคนพูดถึงดังนี้นะครับ ร้อยปีที่ผ่านมาที่นี่เป็นพื้นที่โคลนตม แต่ตอนนี้ได้กลายเป็นเมืองสมัยใหม่ และจะเป็นเมืองที่ทันสมัยในอีก สิบ ปีข้างหน้า บางคนคิดว่าเพราะสิงคโปร์เล็ก พวกเขาสามารถควบคุมได้ แต่มันไม่ง่าย ถึงแม้เราจะมีขนาดเล็ก แต่เรามีประชาชน รัฐบาล และองค์กรต่างๆที่มีคุณภาพ ดังนั้นจงอย่าพยายาม ถ้ามองอนาคตของสิงคโปร์ในวันที่แยกตัวออกจากมาเลเซีย แทบจะมองไม่เห็นความหวังนะครับ พรรคกิจประชาชนหรือว่า People's Action Party ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลต้องเจอกับความท้าทายทางการเมืองจากพรรคคอมมิวนิสต์ รวมถึงความตึงเครียดระหว่างเชื้อชาติในประเทศ ขณะที่อัตราการว่างงานก็สูง นอกจากนั้นก็ยังมีปัญหาในภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นการปฏิวัติวัฒนธรรมในจีน และก็ความขัดแย้งในเวียดนาม ที่ต่อมาก็คือสงครามเวียดนาม หลังเป็นเอกราชได้ สอง ปี ปัญหาทางเศรษฐกิจและความมั่นคงของสิงคโปร์ก็ถูกซ้ำเติมด้วยการที่อังกฤษปิดฐานทัพเรือและฐานทัพอากาศในสิงคโปร์ แต่สิงคโปร์ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในสี่เสือแห่งเอเชียได้อย่างไร กุญแจสำคัญที่สุดแล้วก็ได้กลายเป็นหนึ่งในตัวอย่างของการพัฒนาเศรษฐกิจก็คือการพัฒนาทรัพยากรบุคคลครับ ในช่วงแรกรัฐบาลสิงคโปร์ใช้ยุทธศาสตร์พัฒนาอุตสาหกรรมแบบรวดเร็วเพื่อการสร้างงาน ถึงแม้ว่าจะมีแรงงานไร้ฝีมือ แต่ก็สร้างรายได้จากการส่งออกโดยการผลิตเสื้อผ้ารองเท้าของเล่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เล็กๆน้อยๆ แต่ว่าขณะเดียวกันก็มีการตั้งเป้าที่จะไต่ชั้นขึ้นไปทำอุตสาหกรรมที่หลากหลาย สิ่งที่จำเป็นก็คือการดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศของบรรดาบริษัทข้ามชาติ ซึ่งต้องการแรงงานที่มีทักษะและก็มีประสิทธิภาพ ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ อัตราการรู้หนังสือของสิงคโปร์ก็เท่ากับกลุ่มประเทศรายได้ปานกลางค่อนข้างต่ำอื่นๆนะครับ แต่ว่าในเวลาไม่ถึง ยี่สิบ ปี สิงคโปร์ก้าวกระโดดจากผู้ผลิตสินค้าที่มีมูลค่าต่ำมาผลิตฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์เครื่องจักรที่มีความละเอียดสูง ทั้งหมดเกิดจากการปฏิรูปการศึกษา การวางรากฐานระบบ และก็การอบรมทักษะแรงงาน ทำให้สามารถดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือที่เรียกว่า เอฟ ดี ไอ ซึ่งก็เป็นแรงผลักที่สำคัญของประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติจำกัดอย่างสิงคโปร์ จาก จี ดี พี ต่อหัวประชากรของสิงคโปร์ที่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ล่าสุดพุ่งมาอยู่ที่เกือบ สอง ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบ แกรี่ เบเกอร์ ซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวอเมริกันเจ้าของรางวัลโนเบล ได้เคยบอกเอาไว้นะครับว่า เรากำลังอยู่ในยุคทุนมนุษย์ เป็นทุนที่สำคัญที่สุดในเศรษฐกิจยุคใหม่ ความสำเร็จทางเศรษฐกิจส่วนบุคคลและของประเทศขึ้นอยู่กับว่าคนจะลงทุนในตัวเองได้อย่างกว้างขวางและมีประสิทธิภาพได้อย่างไร ผลการศึกษาหลายฉบับชี้นะครับว่าเวลาที่เรียนไม่ได้เป็นปัจจัยที่ทำให้การผลิตมีประสิทธิภาพ หรือว่า จี ดี พี เพิ่มขึ้น แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเรียนแล้วได้ผลและความรู้แค่ไหน ซึ่งก็มีการวัดจากระดับความรู้ด้านคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ รวมไปถึงศักยภาพของครูผู้สอน ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยการจัดลำดับดัชนีนวัตกรรมโลก โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สิงคโปร์อยู่ลำดับที่ เก้า ในเสาทุนมนุษย์และการวิจัย โดยในรายละเอียดพบว่าสิงคโปร์อยู่ในลำดับที่ สอง ของโลก ในเรื่องความสามารถในการอ่าน และความสามารถทางคณิตศาสตร์ และก็วิทยาศาสตร์ครับ ระบบการศึกษาของสิงคโปร์มีการปรับเปลี่ยนตลอดนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ แล้วก็แผนการพัฒนาประเทศ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นระบบที่ทำขึ้นเพื่อการอยู่รอด ด้วยการเรียนสองภาษา โดยภาษาอังกฤษยังคงเป็นภาษาที่สอง มีการกำหนดระบบการศึกษาชั้นประถมที่เป็นสากล พอมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก็เปลี่ยนมาเป็นระบบที่เน้นการสร้างประสิทธิภาพ สร้างบุคลากรเพื่อป้อนโรงงาน ในช่วงนี้ก็มีการกำหนดระบบการศึกษาชั้นมัธยมที่เป็นสากล มีการตั้งโรงเรียนอาชีวศึกษา แต่ว่าเศรษฐกิจที่ตกต่ำในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก็ทำให้สิงคโปร์เปลี่ยนระบบการศึกษาไปเน้นการสร้างศักยภาพเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่อุตสาหกรรมชั้นสูง โดยมีการกำหนดให้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรกในการเรียนการสอน พอมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง สองพัน ก็เน้นการเป็นโรงเรียนที่สร้างนักคิด เป็นชาติแห่งการเรียนรู้ ในช่วงนี้ก็จะเน้นการศึกษาในเรื่องของคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วก็เรื่องระหว่างประเทศ มีการกำหนดแผนการศึกษาด้าน ไอ ที แล้วก็มาในปี สองพัน ถึง สองพันสิบ ก็เปลี่ยนมาเน้นเรื่องสอนน้อยลง แต่เรียนรู้มากขึ้น เน้นการสอนเพื่อสร้างนวัตกรรม แล้วก็ผู้ประกอบการครับ ถึงแม้ตอนแรกจะขาดแคลนครูและสถานที่เรียน แต่รัฐบาลก็ได้ทุ่มงบประมาณในการสร้างโรงเรียน แล้วก็จ้างครู ครูที่มาสอนก็คัดมาจากนักเรียนที่มีผลการเรียนในระดับท็อป กำแพงภาษาที่เป็นปัญหาสำคัญ ก็แก้ด้วยการใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรก เพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ ที่ต้องการแรงงานที่มีทักษะด้านภาษาเป็นสิ่งสำคัญ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการสร้างชาติก็คือการสร้างความปรองดองระหว่างเชื้อชาติในสิงคโปร์นะครับ นวัตกรรมทางสังคมที่สิงคโปร์มาใช้แก้ปัญหานี้ ก็คือที่อยู่อาศัยในโครงการเคหะแห่งชาติ ตอนที่สิงคโปร์ได้สิทธิ์ปกครองตนเองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า จากอังกฤษ สิงคโปร์ยังเป็นโคลนตมนะครับ ผู้คนอาศัยกันอย่างแออัดตามสลัม ไม่มีไฟฟ้าน้ำประปา ขาดที่อยู่อาศัยที่ถูกสุขลักษณะ จากประชากร หนึ่งล้านหกแสนคนมีเพียงร้อยละสิบเท่านั้นที่มีบ้านเป็นของตัวเอง เกิดการกระทบกระทั่งระหว่างชุมชนของแต่ละเชื้อชาติ การจลาจลและการประท้วงเกิดขึ้นเป็นประจำ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ รัฐบาลสิงคโปร์ได้ตั้งการเคหะแห่งชาติขึ้น จากนั้นก็ได้กว้านซื้อที่ดิน จนพื้นที่ร้อยละเก้าสิบเป็นของรัฐ แล้วก็ได้เริ่มโครงการสร้างที่อยู่อาศัยให้กับประชาชน ในเวลาเพียง ห้า ปีก็สามารถสร้างแฟลตได้ถึง ห้าหมื่นห้าพัน แห่ง และภายใน สิบ ปีก็สามารถขจัดปัญหาขาดแคลนที่อยู่อาศัย ทำให้สิงคโปร์กลายเป็นประเทศที่ไม่มีคนไร้บ้าน แต่ว่าที่อยู่อาศัยของการเคหะให้ผลที่มากกว่านั้นครับ มันได้ช่วยพลิกโฉมเปลี่ยนทัศนคติของคนสิงคโปร์ทำให้ผู้คนชินกับการที่อยู่กันหนาแน่นในตึกสูง แทนที่จะเป็นบ้านเดี่ยว ทำให้สิงคโปร์ถึงแม้จะมีพื้นที่จำกัด แต่ก็สามารถรักษาพื้นที่สีเขียวที่เป็นธรรมชาติเอาไว้ได้มาก ในช่วงแรกรัฐบาลใช้วิธีปล่อยให้เช่านะครับ แต่ว่าภายหลังก็ได้เปลี่ยนให้เป็นสิทธิ์ในการถือครองนาน เก้าสิบเก้า ปี ซึ่งก็ได้ทำให้ประชาชนรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของ มีทรัพย์สิน ทำให้พร้อมที่จะสู้ปกป้องประเทศที่เพิ่งเกิดใหม่แห่งนี้ นอกจากนั้นก็ยังอนุญาตให้กู้จากเงินกองทุนเลี้ยงชีพกลาง ซึ่งเป็นเงินออมประกันสังคมมาจ่ายค่าดาวบ้าน แล้วก็ผ่อนบ้าน ทำให้ไม่ต้องควักเงินสดมาจ่าย ทำให้การมีบ้านเป็นของตัวเองง่ายขึ้น ที่อยู่อาศัยของการเคหะทำให้เกิดชุมชนใหม่ โดยมีการออกแบบให้คนในชุมชนได้มีการปฏิสัมพันธ์กัน นอกจากนั้นแต่ละอาคารก็จะมีลักษณะห้องที่แตกต่างกัน เพื่อให้เหมาะกับรายได้แล้วก็กลุ่มสังคมที่แตกต่าง เช่นคนที่มีครอบครัวหรือว่าคนโสด แต่ว่าจะมีพื้นที่ใช้สอยร่วมกันนะครับ เช่นสนามเด็กเล่น สถานที่ออกกำลังกาย แล้วก็พื้นที่เปิดเพื่อให้คนในชุมชนได้พบปะพูดคุยกัน และบ้านของการเคหะก็จะมีการปรับเปลี่ยนตกแต่งใหม่ในทุกๆ สามถึงห้า ปี นอกจากนั้นที่อยู่อาศัยในโครงการเคหะก็ใช้ระบบโควต้าตามเชื้อชาติในแต่ละชุมชน แต่ละบล็อก เพื่อให้เกิดการผสมผสานสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งที่อยู่ของการเคหะก็ได้สร้างเสถียรภาพทางสังคม และก็ช่วยในการเติบโตของเศรษฐกิจ นอกจากเสถียรภาพทางการเมืองและสังคม ประชาชนที่มีทักษะความรู้ที่ทำให้สิงคโปร์โดดเด่นแล้วนะครับ สิงคโปร์ยังมีสิ่งแวดล้อมอื่นๆที่เอื้อต่อการลงทุนและก็การสร้างนวัตกรรม เช่น สิงคโปร์เป็นเศรษฐกิจแบบเปิด แล้วก็เป็นเขตการค้าเสรี บริษัทเทคโนโลยีชั้นนำ แปดสิบ จาก หนึ่งร้อย บริษัทสำนักงานอยู่ในสิงคโปร์ ถึงแม้สิงคโปร์จะมีตลาดในประเทศขนาดเล็กนะครับ แต่ก็ถือว่ามีเสถียรภาพมากที่สุดในโลก หนี้ต่างชาติเป็นศูนย์ อัตราภาษีต่ำ ในรายงานเรื่องการทุจริตโลก สิงคโปร์ได้คะแนนมาเป็นอันดับที่สี่ ของประเทศที่มีการทุจริตน้อยที่สุด นอกจากนั้นสิงคโปร์ยังมีข้อตกลงการค้าเสรีในระดับภูมิภาค และระดับทวิภาคีถึง ยี่สิบห้า ข้อตกลง สิงคโปร์ยังจัดได้ว่ามีนโยบายรับแรงงานต่างชาติที่เปิดเสรีมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ในเวลาไม่ถึง หกสิบ ปี สิงคโปร์ได้มีการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศไปตามสถานการณ์เศรษฐกิจโลกได้อย่างรวดเร็ว จากประเทศผู้ผลิตมาสู่ศูนย์กลางการเงินระหว่างประเทศ และตอนนี้สิงคโปร์กำลังมุ่งหน้าสู่การเป็นศูนย์กลางนวัตกรรม อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้สิงคโปร์สามารถปรับตัวเองได้อย่างรวดเร็ว วางตำแหน่งที่อยู่ของตัวเองได้อย่างเหมาะสมในคลื่นของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงและก็รวดเร็ว กุญแจสำคัญนอกจากวิสัยทัศน์ของผู้นำแล้วนะครับ อาจจะอยู่ที่การให้ความสำคัญกับอนาคตศึกษา สิงคโปร์ได้เริ่มทดลองในการศึกษาอนาคตมาตั้งแต่ปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยกระทรวงกลาโหม จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก็ได้ตั้งสำนักงานวางแผนฉากทัศน์ที่อยู่ภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อพัฒนาฉากทัศน์จากมุมมองของหน่วยงานรัฐทั้งหมด หลังจากนั้นจึงได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นสำนักงานยุทธศาสตร์นโยบาย หรือว่า เอส พี โอ ในปี สองพันสาม เพื่อสร้างความเชื่อมโยงระหว่างการทำนายอนาคตกับการจัดทำนโยบาย และในปี สองพันเก้า ก็ได้มีการตั้งศูนย์อนาคตศึกษา หรือว่า ซี เอส เอฟ ที่จะอยู่ภายใต้ เอส พี โอ ทำหน้าที่ค้นหาประเด็นปัญหาที่สิงคโปร์ต้องเผชิญ แต่อาจจะมองไม่เห็น โดยสร้างความสามารถในการบริหารความเสี่ยงในอนาคต บ่งชี้แนวโน้ม และสื่อสารให้มีการปรับแนวคิด อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ซี เอส เอฟ ได้ทำการศึกษาอนาคตผลกระทบของโควิดที่จะมีต่อสิงคโปร์ ทั้งต่อสิ่งที่มีอยู่แล้ว และสิ่งใหม่ที่ยังไม่มี โดยมีการทำข้อมูลทั้งในระยะกลางคือ สองถึงห้า ปี และในระยะยาว สิบถึงยี่สิบ ปี ปัจจัยสำคัญในยุทธศาสตร์ชาติก็คือความสามารถของรัฐบาลในการวางแผนแล้วก็ปรับนโยบายเพื่อไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดในคลื่นเทคโนโลยีลูกถัดไป ในช่วงต้นทศวรรษที่ สองพัน นะครับ สิงคโปร์ได้เน้นเศรษฐกิจบนความรู้ โดยขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม การวิจัยและการพัฒนาหรือว่า อาร์ แอนด์ ดี โดยมีเป้าหมายที่จะเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมโลก ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เงินที่ใช้ไปในเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี เพิ่มจาก สามหมื่นหกพัน ล้านบาท ไปเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปี ขณะเดียวกัน อาร์ แอนด์ ดี ก็ได้มีส่วนสร้างรายได้ถึงปีละกว่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท โดยสิงคโปร์ได้สนับสนุนนวัตกรรมแบบเปิดนะครับ หรือที่เรียกว่า Open Innovation ทำให้มีความร่วมมือระหว่างบริษัทใหญ่กับ เอส เอ็ม อี มหาวิทยาลัย และสถาบันวิจัย ขณะที่แผนการวิจัยนวัตกรรมและธุรกิจตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า ก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณปีละกว่า หกแสนล้านบาท เพื่อใช้ในการดูแลสตาร์ทอัพใน สี่ สาขาสำคัญ นั่นก็คือภาคการผลิตการค้าและการเชื่อมโยง สุขภาพและศักยภาพของมนุษย์ ความยั่งยืนและการแก้ปัญหาเมือง เศรษฐกิจดิจิทัล และการเป็นประเทศอัจฉริยะ จึงไม่น่าแปลกใจนะครับที่สิงคโปร์เป็นประเทศในเอเชียหนึ่งเดียว ที่ติดอันดับ หนึ่งในสิบ ในการจัดลำดับดัชนีนวัตกรรมโลกขององค์การทรัพย์สินทางปัญญาที่จัดทำมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ปัจจัยที่สำคัญที่เอื้อต่อการสร้างนวัตกรรมแล้วก็สตาร์ทอัพก็คือกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่า ไอ พี ที่เข้มแข็งของสิงคโปร์ ซึ่งถือว่าดีที่สุดเป็นอันดับที่สองของโลก สำนักงานทรัพย์สินทางปัญญาของสิงคโปร์ใช้ความเชี่ยวชาญแล้วก็เครือข่ายให้คำแนะนำแก่บรรดานวัตกร นอกจากนั้นนะครับยังมี เอส จี ไอ พี Fast Track ที่จะทำให้ได้สิทธิบัตรเร็วขึ้น ในขณะเดียวกันสิงคโปร์ก็มีการผ่อนปรนกฎระเบียบต่างๆ เพื่อเปิดให้บรรดาสตาร์ทอัพได้มีการทดลอง แล้วก็พร้อมที่จะเสี่ยง โดยไม่ต้องไปกังวลเรื่องกฎหรือว่าข้อจำกัด โดยมีการกำหนดพื้นที่เพื่อนวัตกรรม เช่น เจ ที ซี Launchpad at One North ที่ออกแบบมาสำหรับสตาร์ทอัพโดยเฉพาะ ซึ่งก็มีที่ตั้งอยู่ใกล้กับสถาบันวิจัยและพัฒนา รวมถึงสถาบันการศึกษา เพื่อต้องการให้โลกวิชาการและอุตสาหกรรมหลอมรวมกันนะครับ ความพยายามของสิงคโปร์ที่จะเป็นศูนย์กลางของสตาร์ทอัพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ก็ทำให้มีสำนักงานใหญ่ของบริษัทยูนิคอร์นนะครับ อย่างเช่น Grab นอกจากนั้นก็ยังมีสตาร์ทอัพที่เริ่มในสิงคโปร์ อย่างเช่น Carousell ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มซื้อขายของทั้งของใหม่แล้วก็มือสอง หรือว่า Shopback ที่เป็นแพลตฟอร์มซื้อของออนไลน์ ที่จะรวบรวมส่วนลดคูปองที่จะเป็นเงินที่คืนมาหรือที่เรียกว่า Cashback นะครับ สิงคโปร์กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ข้ามชาติอย่างไดซันบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าของอังกฤษก็ได้ย้ายสำนักงานใหญ่มาที่สิงคโปร์ โดยมีแผนที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่นี่ ขณะที่บริษัทเทคยักษ์ใหญ่อื่นๆ อย่างเช่น Facebook Google LinkedIn และก็ Microsoft ต่างมีสำนักงานประจำภูมิภาคอยู่ที่สิงคโปร์ทั้งสิ้นครับ สิงคโปร์ไม่เคยหยุดอยู่กับที่นะครับ ล่าสุดก็ได้มีการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ไปให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีชั้นสูงหรือที่เรียกว่า Deep Tech รัฐบาลสิงคโปร์ได้ระบุเทคโนโลยีใน สี่ สาขาที่ต้องการพัฒนาต่อจากนี้ นั่นก็คือปัญญาประดิษฐ์ ความปลอดภัยทางไซเบอร์ Internet of Things หรือว่า ไอ โอ ที และเครือข่ายสื่อสารในอนาคตอย่าง ห้าจี รัฐบาลได้จัดงบประมาณกว่า สี่แสนหกหมื่น ล้านบาท เพื่อเป็นเงินทุนในการสร้างประเทศให้เป็นศูนย์วิจัยและก็พัฒนาระดับโลก และในปี สองพันสิบหก ก็ได้ตั้ง เอส จี Innovate ซึ่งเป็นบริษัทที่รัฐเป็นเจ้าของที่จะทำหน้าที่ฟูมฟักบรรดาสตาร์ทอัพด้าน Deep Tech ในประเทศ นอกจากนั้นก็ยังจัดงบประมาณต่างหากนะครับ อีกกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท เพื่อขยายการลงทุนในเทคโนโลยี เอ ไอ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ หุ่นยนต์ รวมถึงการรักษาด้วยเซลล์ และเทคโนโลยีอาหาร มหาวิทยาลัยหลายแห่งมีบทบาทครับในการสร้างผู้ประกอบการในอนาคต อย่างเช่นโครงการวิทยาลัยในต่างประเทศของมหาวิทยาลัยสิงคโปร์ ที่ได้มีการส่งนักศึกษาไปยังศูนย์กลางสตาร์ทอัพทั่วโลก เพื่อไปเก็บเกี่ยวแนวคิดในการสร้างนวัตกรรม และการเป็นผู้ประกอบการ ซึ่งหลังจากเริ่มโครงการเมื่อปี สองพันเอ็ด บรรดาศิษย์เก่าที่ผ่านโครงการก็ได้เริ่มธุรกิจสตาร์ทอัพในสิงคโปร์ อย่างเช่น Carousell Shopback PatSnap แล้วก็ Zopim นอกจากนั้นนะครับ จากการสำรวจก็พบว่า หนึ่งในสาม ของผู้ที่ผ่านโครงการพยายามที่จะตั้งบริษัทของตัวเอง สิงคโปร์มีหน่วยงานที่ชื่อว่า Enterprise Singapore โดยมีแพลตฟอร์มที่หลากหลายนะครับ ที่จะสนับสนุนภาคเอกชนให้เติบโตด้วยนวัตกรรมในตลาดโลก อย่างเช่น Seed Capital ซึ่งเป็นโครงการให้เงินร่วมลงทุนในสตาร์ทอัพแบบ Deep Tech ให้กับนักลงทุนเอกชน กระตุ้นการระดมทุน หรือว่า Startup เอส จี ที่เป็นโครงการที่จะมีผู้เชี่ยวชาญทางอุตสาหกรรม และผู้ช่วยทำให้เติบโตหรือที่เรียกว่า Accelerator ให้คำแนะนำ รวมถึงหาโอกาสให้กับผู้ประกอบการ ได้ไปติดต่อกับนักลงทุนอิสระหรือที่เรียกว่า Angel Investor ในทุกปีครับ Enterprise Singapore จะจัดงานสัปดาห์แห่งนวัตกรรม และเทคโนโลยีหรือที่เรียกว่า Switch ที่จัดพร้อมๆกับ FinTech เพื่อเชื่อมโยงเหล่าบรรดา Startup เอส เอ็ม อี Accelerator บริษัท และก็นักลงทุนจากทั่วโลก นอกจากหน่วยงานอย่าง Enterprise Singapore แล้วนะครับ ยังมีอีกหลายหน่วยงานที่ทำงานสอดประสานกันอย่างเป็นระบบ เช่นสำนักงานคณะกรรมการเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจ หรือว่า อี ดี บี ที่เป็นหน่วยงานภายใต้กระทรวงการค้าและอุตสาหกรรม ทำหน้าที่วางกลยุทธ์ให้สิงคโปร์เป็นศูนย์กลางทางธุรกิจ นวัตกรรม และก็ดึงดูดผู้มีความรู้ความสามารถทั่วโลก โดย อี ดี บี จะช่วยให้ข้อมูลเชื่อมต่อกับพาร์ทเนอร์ และการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ของรัฐบาลในการลงทุน นอกจากนั้นยังมีหน่วยงานเพื่อการลงทุนของตัวเองนะครับ ที่เรียกว่า เอ ดี บี ไอ ที่จะลงทุนในบริษัทที่มีความสามารถในการแข่งขันระดับโลก เพื่อสร้างอุตสาหกรรมที่ยั่งยืน และการเป็นหุ้นส่วนในระยะยาว โดยได้มีการลงทุนในสาขาเทคโนโลยีข้อมูลและการสื่อสาร หรือว่า ไอ ซี ที เทคโนโลยีอุบัติใหม่ หรือว่า อี ที การสาธารณสุข และอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์อื่นๆ หน่วยงานระดับสมองก็มีศูนย์อนาคตศึกษานะครับ ที่ได้กล่าวไปแล้วในข้างต้น นอกจากนั้นก็มีหน่วยสนับสนุนการวิจัยและเทคโนโลยีก็คือ Agency for Science Technology and Research หรือว่า เอ Star ซึ่งก็เป็นหน่วยบริหารและก็สนับสนุนการวิจัย โดยปัจจุบันก็ได้เน้นใน สี่ สาขาตามแผนการวิจัยนวัตกรรมและธุรกิจปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือการผลิตการค้าและการเชื่อมโยง สุขภาพและศักยภาพของมนุษย์ ความยั่งยืนและการแก้ปัญหาเมือง เศรษฐกิจดิจิทัล และการเป็นประเทศอัจฉริยะ มีหน่วยเทคโนโลยีดิจิทัลภาครัฐด้วยนะครับ ที่เรียกว่า Government Technology Agency หรือว่า GovTech ทำหน้าที่ให้ราชการทั้งระบบบริการประชาชนได้ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการลงทุน การพัฒนาและการสร้างสรรค์นวัตกรรม และก็ดึงดูดเหล่าบรรดาสตาร์ทอัพใหม่ๆได้ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้สิงคโปร์ประสบความสำเร็จในการเป็นประเทศแห่งนวัตกรรม ก็คือความมีประสิทธิภาพของเจ้าหน้าที่รัฐ โดยมีกรมบริการสาธารณะที่อยู่ภายใต้กระทรวงการคลังเป็นผู้ดูแล หลังจากสิงคโปร์ได้เอกราช ลีกวนยูได้กล่าวว่าสิ่งสำคัญคือการใช้คนให้เหมาะกับงานเพื่อสร้างชาติ แล้วก็ได้เรียนรู้ในช่วงที่ยังเป็นอาณานิคมนะครับว่าปัญหาแรกที่ต้องแก้ก็คือการทุจริต ซึ่งก็ได้มีการตั้งหน่วยงานสืบสวนการทุจริต และให้อำนาจทำงานอย่างอิสระ ซึ่งสามารถที่จะไปตรวจสอบรัฐมนตรี แล้วเจ้าหน้าที่รัฐอาวุโสได้โดยไม่ถูกก้าวก่าย สิงคโปร์ที่มักเรียกตัวเองว่า Red Dot หรือว่าจุดสีแดง ซึ่งหมายถึงขนาดของประเทศที่เล็กจนเป็นแค่จุดอยู่บนแผนที่โลก แต่ศักยภาพของประเทศนั้นใหญ่กว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่บนแผนที่โลกมากนะครับ จากประเทศโคลนตมสู่ประเทศอัจฉริยะในเวลาแค่ชั่วอายุคน ทำให้สิงคโปร์เป็นกรณีศึกษาในการพัฒนา แต่การพัฒนาที่รวดเร็วก็นำมาซึ่งความท้าทายที่ผู้นำสิงคโปร์กำลังหาทางแก้ นั่นคือความเหลื่อมล้ำทางรายได้ที่มากที่สุดในประเทศเศรษฐกิจพัฒนาแล้ว นอกจากนั้นยังมีคำถามที่ตามมาเหมือนกับที่มีคนตั้งคำถามกับเอสโตเนียว่า แล้วประเทศอื่นๆจะสามารถทำได้แบบสิงคโปร์หรือไม่ครับ